สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำซูชินะครับ วันนี้ก็จะใช้นะครับไส้นะครับ ก็คือง่ายๆเลย วัตถุดิบก็อยู่ในตู้เย็นเราอยู่แล้ว แครอทแตงกวาไข่นะครับ มีหมูยอนิดหน่อยเนาะ พอดีมีเหลืออยู่ แล้วเราเสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ส่วนผสมต่างๆนะครับ มาเตรียมตัวทำนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตปักหมุดไว้ให้ทิ้งเนาะ เอาข้าวญี่ปุ่นนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาหุงเหมือนข้าวธรรมดาเลย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ เดี๋ยวแฉะ เสร็จแล้วระหว่างรอข้าวเราก็เอาไข่มาเจียวเลยนะครับ บางๆนะครับ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ วัตถุดิบเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เนาะ แล้วเราก็กลับไข่ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆฝอยๆนะครับ ทุกคน ข้าวได้แล้วก็มาผึ่งพัดลมนะครับ ให้เขาหายร้อน ให้เขาหายร้อนนะครับ เสร็จแล้วเราระหว่างรอข้าวเราก็มาเลย น้ำส้มสายชูกับน้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันนะครับ เพื่อจะให้ข้าวเขาว่ามีรสเปรี้ยวหวานนะครับ ทุกคน คลุกลงไปเลยนะครับ ทุกคน ข้าวญี่ปุ่น เขาก็จะมีความหนืดของเขาข้าวญี่ปุ่น ใส่แล้วคลุกคลุกคลุกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมนะครับ แผ่นม้วนมาวางไว้เลยนะครับ ทำกินบ่อยนะ แต่ไม่ค่อยได้ทำลง นี่แล้วเราก็เอาข้าวนะครับ มาทาหรือมาโรยบนสาหร่ายของเราเตรียมไว้ไม่ต้องหนามากนะ แต่พยายามให้ชิดขอบ เพราะเวลาเราตัดอ่ะ มันจะได้ไม่ทิ้งเยอะด้านข้างเสียดายไง เสียดายสาหร่าย ใส่ลงไปเลยแตงกวาแครอทแล้วก็ไข่นะครับ ทุกคนชอบผักอะไรใส่ลงไปก็ใส่ลงไปได้นะครับ คือแล้วแต่เราชอบกินเนาะ อันนี้เป็นของที่ติดตู้เย็นไว้นะ โอ๊ตก็เลยเอามาทำแล้วมันมีเหลืออยู่ข้าวเคิร์ก็มีก็เลยมาจัดการซะหน่อย ว่าจะทำหลายวันแล้ว <laughs> นี่นะครับม้วนทักประมาณ 4-5 ทบแล้วเราก็กดให้แน่นเลยนะครับ แค่นี้ก็จะได้แล้ว1อัน อันที่2เราก็มาเลย โอ๊ตจะทำแค่3อันนะ แล้วก็จะมาหั่น เป็นชิ้นๆ นี่นะครับโรยลงไปเลยเหมือนเดิมเลย แรกๆก็จะม้วนอัด สมมุติเราไม่เคยทำเราก็จะม้วนช้าหน่อยก็ได้ค่อยๆ แต่ไม่ต้องยัดจนหนานะ เดี๋ยวมันปรินะ ขอบอกมันปรินะ พยายามนัดให้พอดีนะครับ เนี่ยเราทำกินเองได้ง่ายๆ แล้วก็สนุกด้วยทุกคน ลองดูนะทุกคนชอบไส้ไหนก็ใส่ไส้นั้นได้เลย เป็นไงครับ อันที่2 เดี๋ยวอันที่3ก็จะมาแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณนะทุกคนที่รับชมและติดตามโอ๊ตมาตลอดนะครับ ขอตัวไปกินซูชิก่อนนะครับ น้ำจิ้มพร้อม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ